ไปแล้ว
ดำแม่งนี่ทีเนี่ยดำแม่งเลยชิบหาย
พี่เอ พี่เอ ต่อไปได้ SUV
สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้าว ตำรวจทหารไปดูด้านหลังมาตายเลย
มาท่านผู้ชมฮะด่านนี้ครับเป็นด่าน skill test สนุกสนานที่ผมตามหามานานในด่าน TikTok ผมเห็น TikTok ด่านนี้คนเล่นเยอะมากนะฮะผมยังไม่ได้เล่นสักทีผมเจอแล้วไป
ตอกติ๊ก
อ๋อที่กระโดดลงมาใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ที่กิ้ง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 อ่ะ
ไอ้ม้าฟ้าไอ้ม้าตัว
ไป
ไอ้ตัวม้านี่ของใครเนี่ย
แอร์ครับ
ขอบคุณนะเนี่ย10 บาทครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ donate 10 บาทนะครับผม
ได้เลยเดี๋ยวพี่ดูเบอร์ให้นะ
เกมสตอมใช่ไหมขอบคุณด้วยนะครับ
โอ้ fall guy fall guy
อ้าว
โอ้โอ้
กระตุยละคอม
โอ้ วู้ฮู้วู้ฮู้
ไม่เปลี่ยน
ระเบิดวู้ฮู้
เลิฟนี่เลย
วู้ฮู้อ้าว
แล้วก็ตกหน่อยนะครับตอนโดนอีก
อ้าว วู้ฮู้
แล้วมันก็จะหาย
โอ้ยเหนื่อยที่ผายแสบคอ
ยกล้อไปก็จบ
คุณเคไม่เปลี่ยนโดเนทอ่ะ
ไปจ้า
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยพี่ผมไม่รู้จะใช้อะไร
ใช้อันเดิม
ผมกำลัง
ยกล้อไป
ไง
หาอยู่
อะไรวะเนี่ย
เลย
ระเบิดก็ไม่กลัว
อ๋อช่วยพ่ออยู่ข้างหน้า
จังหวะนี้ขอบคุณด้วยนะครับ donate 10 บาทนะครับ
ไปจ้า
งุย
วิ
แอร์ยกล้อไปเลย
อันนี้มันมานานจริงๆเหรอ
เฮ้ยแอร์ยกล้อมาถึงเลยเว้ย
วิว ระเบิดไอชิบหาย
เฮ้ยเครื่องบิน
เอาแล้ว checkpoint อยู่ไหนอะ
ชนใครได้บ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหาจะแกล้งเขาจะระเบิดเองไอเวน
checkpoint อยู่ไกลมาก
ชนผมเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยว
อยู่ข้างบนหรือเปล่าพี่เคน
วู้ โอ้โหกลับมาจนได้ฮะท่านผู้ชมฮะ
ข้างบนเหรอ
เออผมไปอยู่ข้างบนนะ
โห
ใช่ปะข้างบนปะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะใช่มั้ง
วิระเบิด โหหมุนหมุนหมุนเอาใหม่
ใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ไหมพี่เต้ยอยู่ข้างบนใช่ไหม
วิบใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ checkpoint อยู่ข้างบน ข้างบนทางที่เราเริ่มมาจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อ มันจะวนทำไมวะ
มันวนนะ
โอ้
ถึงจะออก
ดอกนี้เต็มเต็ม
เฮ้ยมันเป็น Fall Guy ด้วยเหรอทำไมผมข้างหน้า Fall Guy
ใช่แล้วfall guy
เท่เพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งสังเกตเมื่อกี้บนแต่ควบคุมมอไซค์อันนี้ใช้รถยนต์ ใช้อย่างสบายใจ
วู้
รู้สึกว่ารถผมมันเริ่มเบี้ยวแล้ว
ง่ายง่ายง่ายไม่ยาก
ข้ามที
ไม่นะ
ครับ
ผมข้ามทีละอันอะ
ไม่นะ รถผมมันเริ่มเบี้ยวแล้วเฮ้ยแต่ได้อยู่
ง่ายๆโอ้โห
ระเบิดเลย
ลงสีสวย landing soft
โอเค ถือว่า control ได้
ๆอ้าว
ที่บอกว่าด่าน
โหหมุนตีลังกาไอ้ โอ้โห
ไอแม่ย้อย
control ไม่ได้เลย
เฮ้ยผมติดที่หนึ่งแล้ว
เฮ้ยใครได้ที่หนึ่งแย่งกูเนี่ย
ผมว่าเอาที่หนึ่งมาแล้วผมขโมยมาแล้ว
เฮ้ย ขอบคุณนะเนี่ย10 บาทครับ
ผมติดตามพี่เต้ยนานมากครับตั้งแต่ก่อนที่พี่ไมค์จะมาเล่นด้วย
ดูก็ตกใจที่ผมได้ที่หนึ่ง
โอ้โหนานมากอันนี้นานจริงขอบคุณครับผม
ด่านมันวนเหรอมันวนลูปเหรอ
ใช่พี่วนลูปพี่ลงข้างล่างขึ้นบนลงล่างขึ้นบน
ใช่ใช่ ไป
เออมาทับจริงๆอ่ะ
มันจะมี มันจะมีรถนี่ด้วยครับอะไรอะที่มันยาวๆอ่ะ
รถไฟ
รถบัสเหรอ
สิบล้อเหรอ รถบัสรถเมล์
ไม่ใช่ไอ้ที่คนหรูเขานั่งกันนะครับ
อ๋อเลมูซีน
ลิมูซีน
โคตรช้าเลย ไอเครื่อง
ลิม
วิ
บิน
จะชนไอเคสักหน่อย
โอ้พี่เต้ยจะชน
โอเค
เฮ้ย
ผมเหรอ เฮ้ยอะไรโอ้โหรถกูไปได้ไหมเนี่ย
โหน่ะ
วู้ฮู
ไหนๆก็ร่วมเป็นทางตรงหน่อยได้ป่าวะโอ้โหเบี้ยวละ
้ ไปสวยๆเลยโลกโชยโลกมันรู้ว่าพี่เก่งแค่ไหน
เริ่มใหม่ดีกว่า แต่พวกนี้ต้องโหลดเอาใช่ไหมต้องใช่ครับต้องน่าผมไม่รู้โหลดหรือเปล่าด่านนี้
ชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหกิ้งเป็น
น่าแค่คลิกแล้วก็เรียกเด้งเข้ามาเฉยๆครับ
กูจะรอดไหมเนี่ยระเบิดเออสวยเวน
เว็บไซต์นั่นน่ะ ผมดูเว็บไซต์
ไป
หวย
เอออย่าเสียทิศเด้ไอเวนโอ้โหตีลังกาเออเฮอ เออเฮอเสียทิศเสียทางกันไปเลยทีเดียวเชียว
เออเหอะเออเหอะ
คุณเคนต้องค่อยๆไป
ดูผมกิ้งดิ
ไปดู
วู้
รถ
ผมกิ้งเลยอ่ะ
สวยแล้ว สวยแล้ว
ไม่เห็นคุณเคนไปตรงกลางแล้วมันหลุด
สวยแล้ว
มาเลย
สวยมากสวยจริงๆระเบิดไปแดงหนึ่งอัก
สว ย
โอ้โห สวยจริ
สวย
งๆ
เยี่ยมเยี่ยมทำดี
ไป
ใครเป็นคนสร้างด่านเนี่ยโห ทำหน้า
ปล่อยไหลไปเลยก็จบ
ทำไมซื้อการ์ดจอแบบงั้นทำไมซื้อแบบ1050นี่
เฮ้ย
ขั้นไปทีละขั้นมันไม่เปลืองตังค์
เฮ้ยเฮ้ย ไอชิบหายเสียหลัก
เออไม่ซื้อทีเดียวไหนๆก็จะเอานี่แล้วอย่างไงก็
โอ้
เฮ้ย
ซื้อทีเดียวตัว
โอ้
ผมกิ้งไปเลย
โอ้ โอ้
โอ้โหแล้วเกิดตรงนี้
โอ้ โอ้ ไปได้ไงเนี่ยกูโอ้โห
เฮ้ยพี่ผมจะ พี่ผมจะ
สภาพไม่น่ารอด
ถึงแล้ว
รอดเฉย
รอดว่ะพี่ รอดเหมือนกัน
สภาพไม่น่ารอดเสือกรอดเลย โอ้รถยิ่งกว่าคุณปู่เนี่ยนี่รถคุณทวดเลยนะฮะเนี่ย
step เดิม step เดิม กดแต่ control เพื่อแบบว่า
หาเรื่องชนในเคนดีกว่า
เอ๊ะใจเย็นไม่ต้องแล้วพี่ผมหลุดแล้ว
สุดอะไรวะ
หลุดออกมาจากทางแล้วเนี่ย อ่ะ
มานะนะกูเนี่ย
ความตั้งใจของพี่เนี่ยยังอ่อนหัด
มีตะโกมันลูตะไกโมตะโกมาโตเก
ฮะ
อะไรวะ
ไม่เคยฟังขอโทษทีเพลงดังใน
อีหยังวะ
TikTok เอ้ย
อีหยังวะ
พี่เตยอย่าขึ้นมา
เฮ้ย อ้าวรถระเบิดโอ้โหแล้วตั้งนานปกติจนก็ไม่ระเบิดพอเจอนี้มันระเบิดเฉยเลย
เฮ้ยรถ
โอ้ยแล้วพี่ดอมโดมินิกโปเตโต้
กด5 ครั้งไปพี่เชื่อผมแล้วจะเป็นแบบนี้
พี่ลองขายมันฝรั่งเหรอพี่ ดูดิอ้าว
เออ เอ
ระเบิดเลย
อตีลังกาไปทิศเออ
อุ้ย คุณเคนตกโหลอ่ะ
ไปเลยลูกเอาให้สุดโอ้โหแล้วไปหยุดที่ข้างล่างสวยว่าเฮ้ยมันลงล็อกอะไรเบอร์นั้นวะนะ อ้าวไอชิบหาย อุตส่าห์มาถึงข้างล่างแล้ว
เย้
เฮ้ย
โอ้โหมันลงตรงนี้มันลงล้อไม่เต็มเลยนะผู้ชม
เฮ้ย มันเลี้ยงเฮ้ย
เมื่อกี้พูดถึงอันสุดท้ายแล้วสึกระเบิด
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย อ่า
โอ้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 
อ่า ลงไปทางตรง
โอ้โอ้
เกมไคเซอ
โอ้ว้าวว้าว หลุดโอ้โหหลุดว่ะรอบนี้
สวย
อย่าเลยจังแฮกดีกว่า
เดี๋ยว นี่
เนี่ยครับติดต่อคุณเต้ยได้เลยครับ
เดี๋ยว โอ้
เวล500เงิน100 ล้าน
ไปลูกมันสวยมากจังหวะนี้
อุ้ยอุ้ยโอ้มาลองดูสักลองกันสักตั้งหนึ่งมา
ลงท่านี้ตรงตู่ยังต้องจำชื่อกูไว้โอ้โห ไอเวนพัดโดนพอดี
โอ้ไม่ได้แล้วสักตั้งหนึ่ง
บอกแล้วอย่าไปเล่นโปมันไม่ดี
โดนแบนเหรอ
บอกแล้วซื้อร้านพี่เต้ยดีกว่า
ไม่โดนแน่ไม่โดนแฮก
ใช่เฮ้ยฟอร์มูล่าวัน
ไม่โดนแบนแน่นอน วู้ฮู้
ถ้าแบนปุ๊บ
เฮ้ยเครื่องบินใคร
ไปให้สุด
ยินดีซื้อเกมให้ใหม่
ไปให้สุด ดี
ซื้อเกมให้ใหม่ขอคืนกันได้ไหม
<laughs> ผมงงเบอร์อะไรเพิ่งมาดูอ๋อเบอร์ขึ้นนี้เป็นเบอร์ donate นะครับสำหรับใครที่อยาก donate ผ่าน True Wallet นะครับ10 บาทได้ขึ้นหน้าจอ นะครับต้อง donate ขั้นต่ำ 10 บาทนะฮะ
แล้วคุณเคนเอาเอ้ยไม่ใช่คุณเต้ยเอารูปตัวเองมาไว้ข้างซ้ายมันบังแชทอะ
บางใช้อีกแล้วเหรอ
แชทมือถือมันอยู่ข้างซ้ายคุณเต้ย
เอาเหรอ iPhone เอาเหรอฮะ
ทุกรุ่นน่ะแหละพี่
รุ่นน่ะ
เฮ้ยแต่ซัมซุงของพี่ไม่เป็นนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่พี่ไม่ได้เปิดแชทหรือเปล่า
ไม่
เปิดจอใหญ่นะแชทอะ
อ๋อขอบคุณด้วยนะครับ donate อีก 10 บาทนะครับจาก
อ๋อจอใหญ่
โอ้อ่านชื่ออะไรเนี่ย
มา
โอ้รอดไหมเนี่ย
รอดละ
ชื่ออะไรพี่อ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรวะ
เฮ้ยรอดเฉย
ใส่ให้ยัง
เอ้ยนิดเดียวสวย
โอเครอดแล้วกู
เอา เอาหางหาย
ชื่ออะไรเนี่ย
ไป อยากฆ่าคนเว้ย
เขาลืม ชื่ออะไรอ่านไม่ออก <laughs> โทษทีขอบคุณด้วยนะครับ donate 10 บาทนะครับผมจากคนชื่ออะไรเนี่ย พี่อ่านไม่ออกจริง
คนสักทีหนึ่งว่ะ
คุณเคนเมินเหรอ
พี่ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็น
เฮ้ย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 โอ้โหจะชนไอ้เคนนั่งล่อซะเองแล้วกู
พี่นั่นมันไอ้นั่นมันคือฐานไอ้มันคือไอ้
อ๋อคุณเน10 บาทครับนัชชา
สู้สู้พี่ผมติดตามนานมาก
เขาเรียกอะไรกรอบรถของผม
ขอบคุณครับผม
ไม่ใช่รถตัวรถผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเรียกงั้นเฮ้ยจะถึงแล้วเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
อ้าว
ฟอร์เรเลเลเล
อ๋อมันเป็นเบรก <laughs> อ๋อผมลืมไปมันเป็นเบรกนะผู้ชม เอ้าเฮ้ยหมดแรงเฉยเลยเฮ้ย ก็มาอยู่ดีก็หมดแรง
นั่นนะใครจะปาด
อ๋อ
อีกนิดเดียวพี่เคน
เอาเมื่อกี้อะไรอ่ะเขียวเขียวเครื่องบิน
เฮ้ย
ไปจ้า
รถอะไรแล้วเนี่ย
ขึ้นไปพี่เต้ย
เฮ้ยผมที่หนึ่งเหรอ
ไป โอ้ฟูมาล่าวัน
เอ้าพี่ยังไม่ถึงฟอร์มูล่าวันเลยเหรอ
เพิ่งได้เนี่ย
ผมได้ไปแล้ว
อ้าวก็แค่ที่หนึ่งอ่ะ
เป็นไรวะ
เป็นไรไม่รู้อะ
โอ้โหกูถอดซากฟูมาล่าวันละ
อ่ะพี่ไม่ใจร้อนเขาต้องเล่นกันใจเย็นตอนนี้แหละใจร้อนละไปละกู โอเค
ไป นิ่มๆนิ่มๆจังหวะไปโอ้โหจังหวะไปพันแบบหลบแบบสวยอะพอดีอะ
จังหวะไปพัดหลบแบบหวย
ตายละ โอ้โห
ชิบหายแล้ว
บิว ใครจะแซงกูเนี่ยโอ้โหเจเมซอน
แอร์สีชมพูอ่ะ
แอร์สีชมพูแอร์อะไรไอ้อิตาชิ
ปกติมีแต่แอร์สีขาวมีสีชมพูด้วยเหรอ
ไม่น่าเล่นเลยกู
ก็แอร์ไง
เป็นไงล่ะมึงเงียบไปสิเงียบไปสิ3 ชั่วโมงวันนี้กว่าจะคิดได้ <laughs> วู้
หากความฮาเราจะต้องลงไปลึกกว่านี้ถ้าหากท่านสังเกต
ได้แล้ว
เฮ้ย
ดูดีๆมุกนี้ไม่มีอะไรเลย
อ๋อมี speed
โอ้ชิต
ไปไปไป
อุ้ยรถอะไรเนี่ยเท่ดี
ผมได้รถอะไรไม่รู้อ่ะ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วิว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 
รถสปอร์ตอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเบรก
ต้ม
เบรก
ใช่ไฟฟ้าป่ะคันนี้
เลยไหม
เบรก เบรกเบรก เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไปหวันแล้วผมแต่ได้อยู่ทีเดียวจอดผมคำนวณมาแล้วอะ
โอ้ย ระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
โคตรกากเลย
เกือบแล้วก็ได้ชนแล้ว
บินเบรกแล้วไม่ล้มด้วย
หายแล้ว
เฮ้ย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 รถอะไรเนี่ย
โอ้
ดูดิ
โห
พี่เคน
โห โอ้ยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ donate 10 บาทนะครับจากวโรมันนะครับขอบคุณครับ จำผมได้ไหมจำได้เคย donate ให้พี่อยู่แต่นานมาแล้ว
เฮ้ย
ใช่ไหม
บอกไม่ใช่กูเพิ่งโดนในครั้งแรก
อ้าวเหรอเอาชิบหายแล้ว แต่ชื่อคุ้นๆเหมือนเคยได้ยิน
เฮ้ยจริงเปล่าจำได้จริงปะเนี่ย
เคยเห็น จริงจริงจริงแต่ถ้าอยากให้จำได้กว่านี้ก็ donate มาทุกวันนะครับผมพี่จะจำได้เลย
เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยรถเครนเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถผม
รถแอร์
อ๋อรถแอร์โอเค
เฮ้ยโอ้
โอ้โห
เวนตะไลแล้ว ไม่นะเฟรมไคเซอร์จงลุกโชนดังจะไม่ทัน
โอ้ย
โห
บินแอร์บิน
โอ้โหแอร์บิน แอร์เอเชียหรือเปล่าแอร์บินเนี่ย
ดูดิ
วู้รอเฉย เก่งยิบเป่ง
สวยสวยนั่นแหละโอ้ยผมเลยอ่ะ
เห็นไหมผ่านเลยเนี่ยไอ้รถคันนี้ไอ้รถที่มันเหมือนแลมโบกินี่แบบเนี้ยไม่ใช่เหมือนแลมโบกินี่เดี๋ยวเหมือนรถอะไรสักอย่างเนี่ย
ยอม
แลมโบกินั่น
ครับคอมเวสสติงเลย์
อ๋อขอบคุณ donate 10 บาทครับชัยพัฒน์
นี่ อย่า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 ตกอย่าตกเออ
ไม่มีไรจะพิมพ์ว่า 55
ขอบคุณครับ
อี
อยากชนคนแถวนี้จังวะ
อี อ้า ครับผมเดี๋ยวล่วงเองไม่จำเป็น
เครื่องบินใครอ่ะ
เข้าเลย
ว่าไงแอร์
เอาเลย
ผ่าน
เต็มเต็ม
เก็บไม่ต้องรีบช้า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 
ได้เลยพี่เค้น
โอ ยเวน
ๆไหลไป
ระวัง
ไปชนเขาเนี่ย
ปล่อยไหลไป
พี่เคนระวังพี่เคน
ปล่อยไหลไปช้าๆสวยงามมาก
เอาเลยเอาเล
เออสวย
ย
สวยงามมาก
มันกดลงรถได้ไหม จะบินเลย
GTV เติมเงินสูงสุดกี่บาทอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เติมไม่อั้นนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย วู้ฮู้
อ๋อเรียนเยอะครับเลยไม่ค่อยเข้ามาดูขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้20 บาทนะครับจากวโรมันนะครับขอบคุณครับ
วู้ฮู้ เก่งไปเลยลูกเอาให้เหมือนลูกขนุน
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วรมัน ขอบคุณด้วยนะครับผม
กูกำลังไปได้สวยเลยเวเลย โอ้โหอ้าวเคน ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
อ้าว
ถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ไอ้เคนจะทับตูดกูเหรอ นี่มันร้ายนะ
ใช่แล้วผมจะชนพี่ให้กระเด็นกระดอนไปเลย
กระเด็นแล้วใช่ไหม
โดนใบพัด
เช็คพอยท์ที่ 18 นาทีบอส
เออพี่เต้ยไปด้วยกันพี่เต้ยเราไปด้วยกัน พี่เต้ยแอร์ตามมาอยู่
วู้
มันน่าจะเอาเคนข้างหลังอ่ะยกขึ้นได้เนาะ
ทำไมหน้าคุณเกลียไปหมดเลยนะ
เฮ้ยโอ้ย
เศร้า รู้สึกเศร้ากับรถคันนี้มานานแล้ว
เออ
ไอ้รถคันใหญ่อ่ะมันขวางทางนะวิ่งสองคันอ่ะ
เอ้ยอ้าวอ้า
เต็มทางเลย
เพราะว่ารถ
ว
มานี่แหละมาดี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 
โอ้
มาดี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 อย่าระเบิดนะมึงอย่าระเบิดมึงเฮ้ย
ได้ไหม ได้ไหม
ช่วยช่วยช่วยโอ้ผ่านแล้วสักทีไปละ
กลับได้ไหม โอ้โหนึกว่าจะกลับได้ซะแล้วเมื่อกี้50 บาทนึงขึ้นหน้าจอที่ True Wallet นะครับ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
โอ้ไอแอไอชิบหาย
แต่ราคามันก็ลงเหลือหมื่นกว่าบาทด้วย
กูยิ่งไปลำบากลำบากอยู่
เพราะว่ารุ่นใหม่มันออกมาแรงกว่า
โอ้โห
เอาพี่ก็ยังอยู่เหมือนผมมาเนี่ย
พี่เคนอยู่ไหนเนาะพี่เคนเนอ
โอ้โหสิงห์ปาก
เออขอบคุณมาก
เสยไปเลย
ปาก
นี่เสือผ่านจระเข้จริง
เฮ้ยโอ้โหต่อไป
โอ้โห
ผม
รถไอ้นี่เว้ย
อ๋อผ่านจำได้แล้วจำได้แล้วขอบคุณนะครับขอบคุณที่บาทด้วยนะครับ40,000กับ50,000ไอ้เจ้า 2080 ทีไออ่ะ
กูจะเยียงตัวตามมันสักอะไรเนี่ย เฮ้ยใครอัดตูดกูวะไอ้เคน
อ๋อเอ้า
โอ้โห โอ้โห
ยาวตูดมาปัด
โอ้ ว้าวว้าวว้าวสวยแล้วใครอย่าชนกูนะเว้ยกูกำลังกิ้งลงสวย
เฮ้ย ชนเลยชนเลยชนพี่เต้ยเลยชนพี่เต้ยเลย
อย่าอย่าอย่ากู
ชนพี่เต้ยเลย
แอร์ไปแอร์กำลังไป
กำลังไปสวย
ชนเลยชนเลยชนไปเลยชนไปเลย
สวยโลกสวยเอ
ชนไปเลยชนไป
อ
เฮ้ย
เลยใครก็ได้ชนพี่เต้ยที
คือเป็นใคร
เอ
ผมกำลังไป
อสวย
ชนพี่เต้ยที
รอแอร์ด้วยแอร์กำลังไป
สวยพรพร้อมกัน
เอ้ ย
เฮ้ยแอร์ก็สวยดู นี่
โอ้ยมันรอดแล้ว
นี่ห้าพอถอยหลังด้วย
เป็นไงเข้าถอยหลังอัจฉริยะไปแล้ว
ผมว่าเข้าถอยหลัง
เกงกูเบี้ยวหมดเลยข้างบน
ขึ้นถอยหลังตามไหมเนี่ย เอ้ยไม่แต่ถอยหลังตามโอเค
พี่เคน เอามานี่พี่เคนไปไหน
ไปแล้ว
ดำแม่งนิทีเนี่ยดำแม่งเลยชิบหาย
พี่เอ พี่เอ ต่อไปได้ SUV
สวย เอ้า ตำรวจทหารไปดูด้านหลังมายิงตายเลย
รู้สึกสะใจ
โอ้ยก็จบเลยอ่ะ
รู้สึกสะใจ
แล้วโหลดนานด้วยทีนี้ เมื่อกี้อุตส่าห์
สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว
มาได้ละทีนี้แพ้เลยกู
พีเตอร์อย่าบัมผมอย่าบัมผม
พี่เต้ยเขาช่องนะเขาช่อง
ต้องแล้ว
อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะอ๋อ
ไอ้แอ เว้ย
รถใครไม่รู้ที่รู้ขอถอยก่อนขอถอยก่อนขอไป
โอ้โห
เฮ้ยต่อไปเป็นรถอะไรอ่ะโอ้โหรถฟอร์ด
ไล่ อยู่ช้าสุด
โอ้โห
SUV ครับ SUV
โอ้โหระเบิด
เยี่ยมเยี่ยม
ใครป่วย
เฮ้ยเฮ้ยโอเค สวย
อ่ะก็ระเบิดแล้วน่ะ
ไป
ไม่พี่
สวย
ผมยังมีชีวิตรอด
จังหวะต้องประมาณนี้ เฮ้ยอ้าวโดนเบรกด้วยใบพัดแต่ไปต่อได้ สวยลูก วู้ฮู้ โอ้โหโอ้โห
เสียงลูกบอลลิงดึงดึงดึงเลยไหม
โอ้โหตีลังกาฟอร์จูเนอร์ยังต้องหลั่งน้ำตากับรถ
เสียงมันดังไกลแบบทุกคนได้ยินอ่ะได้ยิน
แอร์
แบบนี้นะฮะ
ทั่วทั้ง map ทั่ว
อย่า แอร์
บอกเลย
ทั้งโลก
อย่าหาทำพี่แอร์
Can you call who
เครื่องบินเราไม่ระเบิดเหรอ
อย่าทาห่ำ
สวยพี่เคน สวยพี่เคน
พี่คำนวณมาแล้วไม่มีลูกบอลไหนที่จะสามารถหยุดพี่ได้
สักแป๊บ กิ่งมาใส่
อุ้ยเอาชิบหาย
บินผ่านไงพี่เต้จะแกล้งคนอื่นไงพี่เต้จะแกล้งคนอื่นนี่ไงนี่คือความแบบว่า
มองไม่เห็นใบพัด ขับเตี้ยไปหน่อย
เฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้เยี่ยมมากพี่เต้ยนะขอบคุณมากนะคุณฟีลิ่งล็อกนะ
ไม่เป็นไรเขนคนกันเองนะ
แม่
มีอะไรแล้วก็ช่วยๆกัน
มีอะไรก็ช่วยกัน
ขอบคุณมากนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณจริงๆ
อีกนิดเดียวก็ถึง
วู้ฮู้
น่าถึงอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ขาดอีกแล้วกู
ใช่แล้วใช่แล้ว อย่าเอ๊ะอ่ะสวยสวยสวยขอบคุณมากขอบคุณพื้นที่ทางที่แบบช่วยเหลือเรา
แม่งเอ้ยงัดหนูต้องเสียเลย
พี่ชนผมไม่ได้หรอกเพราะผมมาคำนวณมาอย่างดีที่เราเริ่มใหม่ เวลาจอย GTA
เฮ้ยไอ้แอะ ไอ้เวท
เซิร์ฟเวอร์ GTA เพื่อนทำไมบางเด้งว่าเป็นเหมือนกันหมดครับเซิร์ฟเวอร์ GTA มันกาก
โอ้ เสียเพราะใบพัด
เป็นมาตั้งแต่เกมเปิดจนตอนนี้เกมจะสร้างภาคใหม่แล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับและเป็นหนักกว่าเดิมด้วย
ไปให้สุดลูก
เซิร์ฟมันเน่าครับ GTA
สวยลูกเอาให้สุด นั่นไงเป็นไง เดี๋ยวนิ่งสวยอะเถอะจังหวะพอดีโป๊ะเป๊ะ
ต่อไป
กะไว้หมดแล้ว ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เฮ้ยทำไมเล่นสนุกขนาดนี้โดนเห็นเงียบจังเลย <laughs> ดูเพลินเลยเหรอ
เขากำลังดูสนุกไงไม่มีแบบว่าเวลาไปจับโทรศัพท์เดี๋ยวพอพี่เล่นจบปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
donate ขึ้นมาเป็นล้านเลยคอยดู
โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วกูได้เวลาปลดหนี้แล้ว
เออแบ่งผมได้ donate ได้ล้านหนึ่งแบ่งผม
ยิ่งก่อนรายการปลดหนี้อีกเนี่ย
เออพี่เต้อย่าขี้งกนะถ้าได้ล้านหนึ่งแบ่งผม10 บาทได้นะอย่าขี้งกนะ
ได้ไม่ต้องห่วง
10 บาทเองเหรอ แล้วพี่เจ 10 บาท
เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดนแล้ว
ใครวะเอาเจเหรอเจพี่ขอโทษ
แม่จะชนผมไปขอโทษจีดีจริงๆนะพี่นะ
ขอโทษ
สวย
ไปจ้า
โหเลี้ยวคือไปเลยอะ
คารินชื่อคารินใช่ไหม
ดอมมาแล้ว
ไม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ดอมโดมินิกโปเตโต้
น่าจะใช่นะ
ไม่ได้วะ
อ่า
พี่เคนผมจะจบด่านแล้วพี่
ไอ้แก ไม่ได้แดกกูหรอก อยู่ในการคำนวณของพี่ไปหมดแล้วไอ้
แหม
รถกอล์ฟใคร
ร้ายกาจ
ไม่ได้หรอกเฮ้ยระดับปรมาจารย์โอ้โหลงล็อกอะ
เกมปีศาจ
มืออาชีพนั้นจะขับแบบนี้ได้นะเอาชิบหายละอะไรครับเนี่ย
พี่เตยเห็นไอ้ที่มันอยู่ข้างๆซ้ายขวาไปที่มันปิดเราอะเออนั่นแหละเราเหินลงไปเลยเว้ยพี่
โอเค รถกอล์ฟใครว่าชนสักทีอะ
พี่เคไปชนรถกอล์ฟใครอ่ะบินเลย
อ้าวรถเจนี่บอกโอ้โหดีนะ
ส่วนรถกอล์ฟของจี
บิน
เคน
เอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวผมก็ลวกเองกลัว
พี่เอ้ ย
ไอชิบหายไปพัดหัก
เอ้ย ฟิปสวยสวย
วิ วหมุนโชว์หมุนโชว์
สวย สวย
รถกอล์ฟแบบทีเดียวผ่านนะครับไม่มีร่วงอ่ะ
โอ้โอ้
โอ้ยเกือบ
โอ้
ปล่อยไปพี่รถกอล์ฟนี่มันคอมอันนี้ง่ายอยู่เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมไงรถอ่ะ
เอาพี่เคนเข้า checkpoint แล้วเหรอ
โอ้
ผมโดนพี่
เข้าแล้วเข้า
โอ้
รังแกอยู่สองคนพี่เคนกับพี่เต้ย
โอ้ยะ โอ้ย
ไม่พี่ขับรถนี่แหละเข้าไปเลยขับ
นั่นแหละถ้าซื้อลงเครื่องบินไว้ยังไงก็ไม่โดน
ชนตำรวจไปด้วย
ชนชนอยู่
ก็เหมือนเป็นเจ้าของอ่ะมันเลยไม่เป็นไร
แต่ว่าผมก็ไม่ได้เรียกเครื่องบินนะผมก็ไปขโมยเครื่องบินในนั้นน่ะ ขับเล่น
ไม่ถ้ามีโรงอ่ะถ้ามีโรงเป็นของตัวเองอะไม่เป็นไรอ๋อ
คิดว่าน่าจะมีมั้งผมก็จำไม่ได้คือช่วงนั้นตอนนั้นมีเงินเป็นหลายร้อยล้านนี่ก็ซื้อหมดทุกอย่างในเกมอ่ะ
ฮ่า
ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ผมเป็นเศรษฐีเนี่ยแต่ตอนนี้เป็น
ฮ่า
อ่ะ
เศษขยะแล้วไม่มีตังค์แล้วตอนเนี้ย
โอ้ยอะ โอ้
ผมมีตังค์อยู่100
ย
ล้าน
เอียงซ้ายหน่อยลูกเอียงซ้าย
โอ้ยน้อยเกิน
ร้อยล้านไปเลย
หน่อย ปัดเป๋ปัดเป๋เออเอ
ไม่มีสนามบินพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
อ
ไม่นะ
เอ
จำไม่ได้แล้ว
มันมีน้อยไม่ดีหรอก
อ
แล้วก็ล่วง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 โอ้
โอ้ ยอะเอาเฉย